สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาเล่นเกมโกโกวากันค่ะกับเพื่อนสาวของฉันนาตอดเฮ้ยไม่ใช่นาปีดค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในซุ้มกันเลยค่ะว้าวว้าวคนเยอะเลยนี่พวกมือจะไปในโกโก้กันหรอโอ้โหผู้ชายคอนอนนี้น่าเลียมากเลยเฮ้ยไม่ใช่น่ารักมากเลยว้าวว้าวไปกันแล้วมีสุ่มด้วยจะได้ ซี เค หรือเปล่าวะได้สีเขียวอะไรกันนะไปดูกันโอ้โหโกโก้ว่าของจริงแบบนี้จะให้เราวิ่งไปหาโกโก้วากันโอ้โหนั่นไงมันบอกแล้วว่าโกโกวาโกชีชี้ว่าสุมิดาโอ้ยอีนี่โดนยิงไปกันเลยตอนนี้หน้าปีดกับฉันกำลังวิ่งไปหาโกโกวาแล้วอีกนิดเดียวค่ะถึงแล้วไหนมาแอบดูกางเกงในโกโกวากันเลย โอ้โหสีส้ม เย่เย่ไปด่านต่อไปกันเลยอันนี้คือด่านอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมคนวิ่งกันเต็มเลยไหนร้องกระโดดซิโอ้โหไรเนี่ยระหน้าต๊อดนาปีดอยู่ในเนี่ยไอหายเอี้ยมึงจะให้กูทำอะไรเนี่ยจะให้กูกระโดดหรือจะให้กูทำอะไรเนี่ยเอาไปไหนต่ออ้าวและอีเฮี้ยนี่มาทำอะไรเนี่ยนั่นขอเหยียบหัวหน่อยโอ้ยไม่เต้าและขึ้นมาได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ข้างล่างไปเลยแล้วยังไงต่อเอาอะไรเนี่ยให้ให้บ้าอะไรเนี่ยบอกฝันดีด้วยเขินนะไอ้ตาวน่ารักตอนนี้ฉันโต้องไปนอนรอไปนอนกับนานาตอนกันเลยโอ้หมูไม้ด้วยแบบนี้ต้องหวดกันแล้วแต่ฉันไม่ทอมัมอย่างนั้นหรอกฉันไม่หักหลังเพื่อนรักของฉันฮ่าฮ่าโอ้โหอีนี่นอนตายโอ้ยหยับเลยขอบอาญาตลงไปซ้ำหน่อยแล้วกันโอ้โหไปกันต่อ โอ้โนด่านอะไรเนี่ยออด่านกระเหนียตามขนมโกโก้วาวาวอันไหนเนี่ยโอ้โหได้อันยากเลยกูจะทำได้ไหมเนี่ยไอเชี่ยเอ้ยอ้าวหัวกูบังเอาเอาเฮ้ยกูตายแล้วแต่เธอโกโกว่ากูออกงอนบอกเลิกพองอนจริงๆนะเชอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดใจด้วยละบ๊ายบาย